สวัสดีครับเมกเลช็อปครับ วันนี้ก็ได้มีลูกค้านำรถ Benz Slk สองร้อย เข้ามาติดตั้งเป็นระบบ Push Start นะครับ ตัวรีโมทเดิมก็จะเป็นทรงน้ำเต้าครับ ได้อัปเกรดเป็นชุดรีโมทใหม่ครับ ได้มาสองตัวนะครับ จะเป็นรีโมทเบนซ์ตรงรุ่นนะครับผม สวยงามเลยนะครับ การใช้งานของตัวระบบนี้ก็เดินเข้าใกล้ตัวรถ รถทำการ ปลดล็อกให้อัตโนมัติครับ แล้วก็เมื่อถือรีโมทออกห่างจากตัวรถครับผมรถทำการล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตจะมีไฟกระพริบให้นะครับ รถทำการล็อกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถสตาร์ทเครื่องผ่านตัวรีโมทระยะใกล้ได้เหมือนกันครับ การสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็รถทำการติดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างที่สตาร์ทติดสตาร์ทเครื่องผ่านตัวรีโมทนะครับ ระยะไกลประตูทุกบานทำการล็อกให้นะครับ ทำการดับเครื่องยนต์นะครับ กดปุ่มเดิมหนึ่งครั้งนะครับ รถทำการดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูของฟังก์ชันของปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวปุ่มสตาร์ท ก็จะติด บริเวณเบ้ากุญแจเดิมนะครับ เข้ารูปอย่างสวยงามนะครับ การใช้งานของปุ่มสตาร์ทครับกดหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ ทำงานนะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นระบบ on นะครับผม แอร์พัดลมทำงานนะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นดับสวิตช์นะครับ สตาร์ทเครื่องครับเพียงเหยียบเบรก กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ รถทำการสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตไฟหน้าปัดจะไม่มีการไฟโชว์แจ้งเตือนอะไรนะครับผม ว่าตัวนี้ก็ไม่มีการตัดต่อสายไฟครับ เป็นปลั๊ก Y socket นะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กเข้าไปก็สามารถใช้งานได้นะครับผมระบบนี้ ดับเครื่องยนต์ครับ กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยังสามารถล็อกคลายล็อกที่ประตูได้ครับ ในระหว่างที่รถทำการติดเครื่องยนต์อยู่นะครับ อย่างเช่นเราไปทำธุระ ข้างนอกรถนะครับ ทำการกดล็อกที่รีโมทนะครับ อ่า กดล็อกนะครับ กดคลายล็อกครับผม สตาร์ทรีโมทระยะไกลก็ระบบแอร์ทำงานอัตโนมัติครับผม เป็น auto นะครับ ดับเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ก็ยัง เปิดฝากระโปรงท้ายผ่านตัวรีโมทใหม่ได้เหมือนกันนะครับ การเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบการขโมยในตัวเลยนะครับ เมื่อรีโมทอยู่ไกลจากตัวรถนะครับ ปุ่มจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมสังเกตที่ไฟปุ่มนะครับ เวลาเราล็อกเนี่ยครับ ผม จะไม่มีไฟแสดงที่ปุ่มนะครับ อ่า โอเคครับ หน้าตาของตัวรีโมทก็เป็นสวยงามเลยนะครับ ครับผมร้านเมเลช็อปขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมครับผม